สวัสดีครับพบกันอีกครั้งนะครับกับพอดแคสต์นะครับผมปิติคนวิเชียรนะครับผู้จัดการ ฝ่ายวิชาการนะครับสภาผู้ส่งสินค้าทางเรือแห่งประเทศไทยนะครับวันนี้นะครับเราก็จะพูดถึงเกี่ยวกับเรื่องนะครับผู้จัดการความปลอดภัยด้านการขนส่งทางถนนนะครับหรือ Transport Safety Manager นะครับในสองครั้งก่อนนะครับพอดแคสต์นี้เราก็ได้มีการพูดถึงนะครับข้อกำหนดนะครับมาตรฐานคุณภาพบริการขนส่งรถบรรทุกหรือ คิว Mark นะครับแล้วก็ได้มีการพูดถึง เกี่ยวกับเรื่องของ Transport Safety Manager เข้ามาด้วยนะครับว่าเกี่ยวข้องกับเรื่องของ Q-Mark มีความสอดคล้องกันยังไงนะครับซึ่งในส่วนของ Q-Mark ก็จะเป็นมาตรฐานนะครับการตรวจประเมินภาคสมัครใจแต่ในส่วนของ Transport Safety Manager เนี่ยจะเป็นในเรื่องของกฎหมายนะครับซึ่งมีสภาพบังคับนะครับซึ่งมีที่มาที่ไป จากการกำหนดกฎหมายนะครับผู้จัดการความปลอดภัยด้านการขนส่งทางถนนหรือ Transport Safety Manager นะครับโดยการกรมการขนส่งทางบกนะครับซึ่งก็มีวัตถุประสงค์นะครับในเรื่องของให้มีการวางแผนนะครับแล้วก็แนวทางในการกำหนดให้ผู้ประกอบการขนส่งเนี่ยต้องมีการจัด ให้มีผู้จัดการความปลอดภัยด้านการขนส่งทางถนนนะครับเพื่อยกระดับมาตรฐานความปลอดภัยด้านการขนส่งทางถนนทั้งในระยะสั้นและระยะยาวนะครับแล้วก็ กรมการขนส่งทางบกเนี่ยมีแนวทางในการควบคุมกำกับดูแลนะครับกำหนดหลักเกณฑ์เกณฑ์และเงื่อนไขในการ อนุญาตประกอบการขนส่งนะครับแล้วก็เพื่อเป็นการสนับสนุนส่งเสริมนะครับและกำกับให้ผู้ประกอบการขนส่งเนี่ยมีระบบการบริหารจัดการและการตรวจสอบความปลอดภัยด้านการขนส่งทางถนนอย่างเป็นรูปธรรม นะครับแล้วก็เพื่อให้ผู้ประกอบการขนส่งเนี่ยได้รับการยกระดับมาตรฐานความปลอดภัยในการขนส่งแล้วก็จะช่วยส่งเสริมในเรื่องของการขนส่งทางถนนของประเทศไทยนะครับที่มีมาตรฐานด้วยเกิดความปลอดภัยและก็ช่วยลดอุบัติเหตุทางท้องถนนได้อย่างยั่งยืนมากขึ้นนะครับแล้วก็เพื่อให้ผู้จัดการความปลอดภัยด้านการขนส่งทางถนนเนี่ยสามารถทำงานร่วมกับกรมการขนส่งทางบกได้นะครับในการขับเคลื่อนยุทธศาสตร์ของภาครัฐเพื่อให้เกิดความปลอดภัยด้านการขนส่งทางถนนอย่างยั่งยืนนะครับนี่ก็เป็นวัตถุประสงค์นะครับเกี่ยวกับเรื่องของกฎหมายนะครับผู้จัดการ ความปลอดภัยด้านการขนส่งทางถนนหรือ Transport Safety Manager นะครับซึ่ง รายละเอียดเนี่ยนะครับในเบื้องต้นนะครับเกี่ยวกับภารกิจหน้าที่นะครับก็จะมีในส่วนของ สิบแปด ภารกิจใน ห้า ด้านนะครับซึ่งก็จะมีเกี่ยวกับเรื่องของการจัดการรถนะครับก็จะประกอบไปด้วยนะครับการจัดทำแผนบำรุงรักษารถและอุปกรณ์นะครับการตรวจสอบความพร้อมนะครับของรถและอุปกรณ์ ตรวจสอบอุปกรณ์ความปลอดภัยที่จำเป็นนะครับอีกส่วนหนึ่งนะครับในเรื่องของการจัดการผู้ขับรถนะครับก็จะมีการกำหนดหน้าที่พนักงานขับรถนะครับจัดทำแผนการทำงานของพนักงานขับรถนะครับจัดแผนอบรมพนักงานขับรถ จัดแผนการตรวจสุขภาพพนักงานขับรถนะครับจัดตรวจเกี่ยวกับเรื่องของแอลกอฮอล์นะครับตรวจความพร้อมด้านร่างกายและจิตใจนะครับมีการสุ่มส่วนสุ่มตรวจสารเสพติดนะครับ แล้วก็จะมีอีกส่วนหนึ่งในเรื่องของการจัดการการเดินรถนะครับก็จะประกอบไปด้วยนะครับการจัดทำแผนการเดินทาง นะครับแล้วก็ในส่วนของการตรวจสอบและจัดการ การใช้ความเร็วนะครับแล้วก็มีการตรวจสอบสถานะการเดินทางนะครับและในอีกส่วนคือการจัดการบรรทุกและโดยสารนะครับซึ่งก็ประกอบไปด้วยการจัดทำคู่มือการปฏิบัติงานนะครับแล้วก็ตรวจสอบความปลอดภัยในการบรรทุกหรือรถโดยสารนะครับแล้วก็อีกส่วนหนึ่งคือการบริหารจัดการการวิเคราะห์นะครับและประเมินผลก็ประกอบไปด้วยการจัดทำแผนรับมือกรณีเกิดเหตุฉุกเฉินนะครับแล้วก็บริหารจัดการและติดต่อประสานงานกรณีเกิดเหตุฉุกเฉินนะครับแล้วก็รายงานอุบัติเหตุวิเคราะห์ข้อมูลอุบัติเหตุและป้องกันไม่ให้เกิดเหตุซ้ำนะครับแต่ถ้าทุกท่านนะครับได้ฟังในเรื่องของข้อกำหนด Q-Mark นะครับที่ได้พูดไปในสอง สองครั้งก่อนนะครับซึ่งก็จะมีความสอดคล้องนะครับมีความสอดคล้องในข้อกำหนดของตัว Q-Mark นะครับซึ่งก็อาจจะพูดได้ว่าในส่วนของ Q-Mark เนี่ยนะครับก็มีความสอดคล้องกับ Transport Safety Manager เนี่ยถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่จะต่างกันตรงเรื่องภารกิจของผู้รับผิดชอบนะครับว่า ในส่วนของ ว่าเป็นภารกิจของบริษัทนะครับสอดคล้องการทำงานนะครับ โดยผู้ประกอบการทุกรายเนี่ยก็ต้องมีการวางแผนนะครับแล้วก็ส่งรายละเอียดต่างๆที่พูดไปในเรื่องของภารกิจหน้าที่นะครับ ให้กับกรมนะครับ แล้วก็ บริษัทนะครับต่างๆนะครับที่เป็นสถานประกอบการที่มีรถใช้ในกิจการเนี่ยก็ต้องจัดให้มี Transport Safety Manager นะครับในทุกบริษัทด้วยนะครับให้เป็นไปตามประกาศของกรมนะครับที่อาจจะมีการประกาศออกมานะครับแล้วก็ ในรูปแบบนี้ก็จะมีการอบรมนะครับทดสอบด้วยนะครับแล้วก็ผู้ผ่านการ ทดสอบแล้วนะครับจะได้ขึ้นทะเบียนกรมแล้วก็มีอายุสามปีนะครับ แล้วก็ ในส่วนของ Transport Safety Manager เนี่ยนะครับก็จะต้องมีหน้าที่ในการส่งแผนรายงานด้านความปลอดภัยให้กับกรมการขนส่งทางบกด้วยนะครับ ซึ่งในส่วนนี้เนี่ยก็จะเห็นได้ว่าในตัวของ Transport Safety Manager นะครับในด้านภารกิจหน้าที่นะครับที่ได้แจ้งรายละเอียดไปเนี่ยก็จะมีความสอดคล้องกับข้อกำหนดของ Q-Mark นะครับซึ่งถ้าผู้ประกอบการที่เข้ารับการตรวจประเมิน Q-Mark แล้วเนี่ยก็จะสามารถที่ดำเนินการตามภารกิจและหน้าที่ของตัวกฎหมาย Transport Safety Manager ได้นะครับซึ่งจะเป็นการวางรูปแบบนะครับในการที่จะสื่อสารข้อมูลกับทางกรมการขนส่งทางบกนะครับเกี่ยวกับเรื่องของมาตรฐานด้านความปลอดภัยนะครับที่เชื่อมโยงกับตัวกฎหมายฉบับนี้นะครับเพราะนั้นเนี่ย เรียกได้ว่ามาตรฐานคุณภาพบริการขนส่งด้วยรถบรรทุกหรือ Q-Mark เนี่ยจะเป็นขั้นตอนนะครับการปฏิบัติที่ช่วยรองรับกฎหมายผู้จัดการความปลอดภัยด้านการขนส่งทางถนนนะครับหรือ Transport Safety Manager นะครับที่จะมีการบังคับใช้ในการในทางปฏิบัตินะครับกับผู้ประกอบการที่มีรถบรรทุกขนส่งที่ใช้ในกิจการนะครับ เพื่อให้สถานประกอบการเนี่ยนะครับมีการขนส่งที่ปลอดภัยนะครับโดยมีการวางแผนจัดเก็บประมวลผลข้อมูลที่จำเป็นต่างๆนะครับทั้งด้านพนักงานยานพาหนะการใช้เชื้อเพลิงข้อมูลอุบัติเหตุต่างๆนะครับมีการประเมินผลพัฒนาอย่างต่อเนื่องเป็นระบบนะครับเพื่อลดนะครับผลกระทบภาคสังคมและประเทศในด้านอุบัติเหตุ มลพิษด้านการขนส่งนะครับแล้วก็รวมถึงมีการรักษามาตรฐานความปลอดภัยนะครับซึ่งก็เป็นเป้าหมายของกฎหมายเรื่องของ Transport Safety Manager ที่ออกมานะครับซึ่งในส่วนนี้เนี่ยทาง สภาผู้ส่งสินค้าทางเรือประเทศไทยนะครับในฐานะหน่วยตรวจประเมินนะครับของ Q-Mark นะครับก็ ผลักดันนะครับในเรื่องนี้นะครับให้ทางสมาชิกของเรานะครับซึ่งต้องเรียนว่าในส่วนกฎหมาย Transport Safety Manager เนี่ยครอบคลุมรถใช้ในกิจการนะครับนั่นหมายความว่ารถที่ท่านสมาชิกเนี่ยมีใช้ในกิจการเนี่ยก็จะอยู่ภายใต้กฎหมายนี้ด้วยนะครับซึ่งเบื้องต้นเนี่ยก็อยากจะแนะนำท่านสมาชิกนะครับสมัครนะครับเข้ามาตรวจประเมิน Q-Mark นะครับซึ่งสามารถติดต่อสอบถามสมัครเข้ามาโดยตรงกับทางสภาผู้ส่งสินค้าทางเรือประเทศไทยนะครับเรายินดีให้คำแนะนำข้อเสนอแนะและรายละเอียดนะครับต่างๆที่เป็นข้อสงสัยของท่านสมาชิกนะครับและทางสภาผู้ส่งสินค้าทางเรือเนี่ยยังมีการจัดอบรมนะครับในช่วงปี สองห้าหกสี่ นะครับเกี่ยวกับเรื่องการให้ข้อมูล ข้อกำหนดในเรื่อง Q-Mark นะครับในเดือนมีนาคมซึ่งเรามีการจัดมาแล้วในรูปแบบออนไลน์นะครับแล้วก็ยังมีในเดือนมิถุนายนกันยายนและธันวาคมนะครับซึ่งท่านสมาชิกสะดวกที่จะเข้าร่วมในช่วงเวลาไหนสามารถติดต่อแจ้งขอความประสงค์นะครับในการเข้ารับสมัครเข้ารับฟังนะครับรายละเอียดเหล่านี้ได้นะครับซึ่งจะไปต่อยอดในส่วนของ Transport Safety Manager ซึ่งจะมีกฎหมายในสภาพบังคับนะครับที่จะมีประกาศออกมาในอนาคตนะครับ ซึ่งในส่วนนี้เนี่ยก็ ให้เป็นข้อมูลไว้นะครับเพื่อเป็นประโยชน์กับท่านสมาชิกในการตัดสินใจนะครับในการเตรียมความพร้อมด้วยนะครับสำหรับกฎหมายที่กำลังจะมีมาในส่วนของ Transport Safety Manager นะครับซึ่งหวังว่าในส่วนนี้คงจะเป็นข้อมูลเบื้องต้นนะครับที่เป็นสาระและเป็นประโยชน์นะครับกับท่านสมาชิกนะครับแล้วก็ ขอให้ติดตามในส่วนของพอดแคสต์ในครั้งต่อๆไปของสภาผู้ส่งสินค้าทางเรือนะครับว่าเราจะมีข้อมูลสาระประโยชน์อะไรที่จะมาแจ้งกับท่านสมาชิกให้ทราบต่อไปนะครับในครั้งนี้ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับ ขอบคุณครับ